กับผมนายยูฮัน บูเทศเป็นผู้ใหญ่บ้านหมู่ที่3ตำบลสาโคน อำเภอท่าแพจังหวัดสตูลคือเป็นบ้านของดีๆ <coughs> หมู่ที่3อาชีพหลักๆก็คือทำการเกษตร ทำการประมง <coughs> พื้นที่มีทั้งหมดประมาณ15 ไร่ก็แบ่งออกเป็น3ส่วน30นั่นคือทำสวน อีก30นั่นคือทำนา อีก30นั่นคือทำ ปลูกผัก10นั่นคือทำบ่อปลา บ่อปลาก็มันมีปลากระพง และปลาดุก ที่เลี้ยงไว้ เพื่อ กินในครัวเรือนและก็บางส่วนก็เพื่อ ออกจำหน่าย และก็ทำแปรรูป ขนาดบ่อนี่ประมาณ1 ไร่เศษนะครับ1 ไร่นี่จะลงได้ถึง 2,500 ถึง 3,000 ตัว แต่ณตอนนี้นะคือลงบางๆนะครับลง 1,500 ตัว 2 เดือนแรกนะก็ใช้อาหารเม็ด พอปลาขนาด2 ขีดถึง3 ขีดนี่เราก็ใช้อาหารสด อาหารสดนี่สามารถ เราเจียดเป็นชิ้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 นเล็กๆให้มันได้ปลากินนั้นจะได้2 โลถึง3 โลในระยะ1 ปี แต่ว่าปลาส่วนนี้เลยก็จะเริ่มจับขายได้ในระยะที่ว่า6 เดือน6 เดือนขึ้นจะเริ่มจับขายได้เลย ขนาดตัวโล2ถึงโลครึ่ง ขนาด6 เดือน ปลาที่ได้นี่หนึ่งแม่ค้า ส่วนใหญ่จะ แม่ค้าสงขลา อีกรายย่อยก็ขายตามบ้าน ขายตามบ้านไม่มั่ง เขามาตอกที่บ่อมั่ง มีการไปโรก็ทำปลาเค็ม ทำปลาเค็มในส่วนที่ทำปลาเค็มนี้ก็ทำตามออเดอร์นะครับทำตามลูกค้าต้องการก็สั่งมา10ตัวก็เราก็ทำมา10ตัว ก็สั่งมา15ตัวก็ทำมา15ตัวแล้วแต่ลูกค้าต้องการนั่น เลี้ยงประมาณปีนึง นี่แต่ว่า คือบางตอนนั้น6 เดือนนี่คือจะจับขายได้เลย6 เดือนนี่ก็ต้องที่เรา ตัว โล ปูดำในตะกร้านี่ เลี้ยงปูดำในตะกร้านี่ปูนะครับประมาณ12ตัว10ตัวถึง12ตัวโลนะครับเราก็เอาพวกเหล็ก ใส่ไว้ ในกล่องตัวด้วยเดี๋ยวเราไม่ต้อง ผ่าออกนิ้วผ่าออกเลยนะครับพอครบกำหนดของมันประมาณสักเดือนหรือว่า28 วันถึง1 เดือนนี่มันจะสลัดคราบโดย อัตโนมัติของมันเราจะให้อาหาร2 วันละ
อะไรครับให้
อาหารปลาสดอาหารสด เพราะว่ามันพี่เต็มเทแล้วก็เราจะให้ประมาณสัก4 วันต่อหนึ่งครั้ง
ครับ โอเค
พอปูจะเริ่มซัดคราบเราก็ไม่ต้องให้